เรื่องผีผี เรื่อง ผีพรมแดง ประพันธ์โดย นินราตรีอ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ เดรสสีดำถูกถอดลงไปกองกับพื้น แล้วนำไปใส่ในตะกร้าของผ้าที่ใช้แล้วซินีดาราประกอบและพริตตี้ทอดร่างงามบนเตียง ทั้งเนื้อทั้งตัวของเธอ มีแค่เพียงชุดชั้นในลายลูกไม้สีดำ เสียงสัญญาณโทรศัพท์มือถือดังขึ้น หญิงสาวกดรับด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เพราะรู้ว่าผู้ที่โทรเข้ามาจะต้องมีงานให้เธอทำ สวัสดีค่ะพี่ก้อย งานเดินพรมแดงหรือคะซินีดีใจเมื่อรู้ว่าได้ไปร่วมงานเดินพรมแดง ซึ่งจัดโดยนิตยสารดาราชื่อดัง ถ้าหากว่าใครได้เดินในงานนี้ก็จะเกิดทันที โดยพวกเธอจะต้องแต่งตัวให้สะดุดตากับกองทัพจากนักข่าว ซึ่งหมายความว่าจะต้องแข่งขันโชว์กันสุดฤทธิ์ซินีก็มีห้องเสื้อที่คอยเป็นสปอนเซอร์ในเรื่องการแต่งตัว เพียงแค่ขอความอนุเคราะห์เขาก็ส่งชุดมาให้ ต้องไปซ้อมเดินด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ได้ค่ะ อ้าว พิมพ์ไปด้วยเหรอคะ อาการดีใจของหญิงสาวได้หดหายไป เมื่อรู้ว่าพิมพ์ซึ่งเป็นคู่กรณีเรื่องแย่งแฟน ก็มาร่วมเดินในงานนี้ด้วย เมื่อก่อนเธอมีแฟนฐานะดี คบกันเกือบปี เมื่อพิมพ์รู้จักเขาก็แย่งผู้ชายคนนั้นไปครอง โดยอาศัยความใจกล้าหน้าด้านทำให้ผู้ชายคนนั้นลุ่มหลงจนทิ้งซินีไปคบกับพิมพ์ ทุกครั้งที่เจอกันซินีจะไม่คุย ไม่มองหน้า แม้ว่าเดินคู่กันในงานต่างๆ เธอก็ไม่สนใจ แต่พิมพ์มักจะหาเรื่องแก่ซินีตลอด ถ้างานนี้หาเรื่องเหมือนเดิม เธอจะไม่ทนอีกต่อไป เมื่อแรงมาเธอก็จะแรงกลับ ซินีพร้อมรับกับสถานการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายอย่างไรก็ช่าง ขอแค่มีสติและตั้งมั่นอย่างถูกต้องก็พอ จากนั้นอีก2 วัน ทางอีเวนต์ก็นัดดาราและพริตตี้ชื่อดังไปซ้อมเดินพรมแดง ว่าใครควรอยู่ตำแหน่งไหน และออกมาโชว์เมื่อไหร่ ซึ่งซินีอยู่คิวที่2 ก่อนจะซ้อมก็ต้องฟังคำอธิบายจากก้อย ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานของอีเวนต์ ทุกคนมาพร้อมกันแล้ว ยกเว้นพิมพ์ที่ยังไม่มา มีใครติดต่อพิมพ์ได้บ้างนะ ก้อยถามทุกคน แต่ไม่มีใครรู้ ก้อยจึงส่ายหน้าระอาต่อความประพฤติของพริตตี้ชื่อดัง ถ้าไม่มีข่าวแย่งแฟนของซินีไป เธอก็คงไม่ให้มาร่วมงาน แต่ตอนนี้พิมพ์กำลังเป็นกระแส ก็ต้องเอาตัวมาร่วมงานให้ได้ สวัสดีค่ะ ขอโทษที่มาสายนะคะ รถพิมพ์มีปัญหาค่ะ แบตเตอรี่มันดันหมดแน่ พิมพ์หาข้ออ้างได้ทุกครั้งที่มาสาย รถแท็กซี่ก็มีนี่ ดาราคนหนึ่งโพล่งขึ้น เพราะไม่พอใจต่อนิสัยไม่ได้เรื่องของพิมพ์ บ้านเราอยู่ในซอยลึก ออกมาเรียกแท็กซี่ไม่ได้ เรียกจากศูนย์แท็กซี่ก็ได้นี่ ดาราคนเดิมแย้งขึ้นทันควัน แต่ก้อยก็เข้ามาห้ามทับไว้ทัน เอาละไม่ต้องต่อปากต่อคำกัน พิมพ์มาแล้วก็เลือกที่นั่ง ฟังพี่อธิบายว่าวันงานควรจะทำอย่างไรบ้าง ก้อยเบื่อกับบรรดาสาวๆที่เถียงกันเพื่อให้ตัวเองชนะ จึงตัดบทด้วยการอธิบายก่อนซ้อมว่าควรเดินอย่างไร ทุกคนจึงตั้งใจฟัง นอกจากพิมพ์ที่หันไปจ้องหน้าซินีอย่างเอาเรื่องซินีไม่เข้าใจว่าเธอทำอะไรผิด ทั้งที่คนที่ควรถูกมองด้วยสายตาแบบนั้นก็คือพิมพ์ เมื่อถึงเวลาซ้อมเดินซินีอึดอัดที่ถูกจัดให้เดินคู่กับพิมพ์ เธอเห็นพิมพ์ยิ้มหยันและมองเธอเหมือนเป็นไส้เดือนกิ้งกือ ในเมื่อถูกกระทำอย่างนี้ซินีก็ตอบแทนด้วยการยิ้มหยันไปให้บ้าง พิมพ์ถึงกับเดือดยิ่งกว่าไส้เดือนถูกขี้เถ้า เธอรู้ไหมพี่เกมรักและเอาใจฉันมากเลยนะ เรามีความสุขกันอย่างที่สุดเลย ระหว่างที่เดินไปตรงกลางห้อง พิมพ์กระซิบให้ฟังถึงความหวานที่เธอกับเกมซึ่งเป็นอดีตคนรักของซินีว่ามีความสุขกันแค่ไหน ความต้องการของพิมพ์ก็คืออยากให้ซินีเจ็บปวด ดีใจด้วยกับความสุขที่แย่งคนอื่นไป สักวันก็คงมีคนมาแย่งพี่เขาไปครอบครองซินีไม่ยอมถูกกระทำเพียงฝ่ายเดียว จึงโต้ตอบคืนบ้าง พร้อมกับหมุนตัวเดินกลับ พิมพ์เจออย่างนี้ก็มีอาการเหมือนถูกมีดแหลมแทงตรงหัวใจ เจ็บจนหน้าชา นางซินี แกพูดอย่างนี้กับฉันเหรอ แม้ว่าจะโกรธอย่างไร แต่พิมพ์ก็ไม่อาจแสดงความรู้สึกใดๆออกมาได้ นอกจากจ้องอย่างโกรธๆแล้วก็กลับมานั่งที่เดิม ก้อยสังเกตเห็นถึงกับระอาต่อความประพฤติที่ไร้มารยาทของพิมพ์ ถ้าไม่ติดว่ากำลังดัง เพราะข่าวเช้า เธอจะไม่เอามาร่วมงานเด็ดขาด ตลอดการซ้อมวันนั้น พิมพ์ทำพลาดหลายครั้ง เมื่อถูกตำหนิก็แสดงความไม่พอใจออกมา และเรียกให้เกมมารับ เกมไม่รู้ว่าซินีอยู่ที่นี่ จึงมาตามคำอ้อน เมื่อเขาเห็นซินี ชายหนุ่มถึงกับหน้าเสีย สวัสดีสินี เป็นอย่างไรบ้าง เขาทักทายแก้เก้อไปอย่างนั้นเอง แต่สินีเจ็บจนสุดจะทน เมื่อพิมพ์กอดแขนเขาแล้วหอมแก้มเกมให้เธอเห็น พิมพ์กำลังหยามหยันกันอย่างที่สุด สบายดี แต่ฉันคิดว่าชาตินี้เราคงไม่ได้พบกันอีก ผมขอโทษครับ ชายหนุ่มกล่าวคำขอโทษอย่างสำนึกผิดต่อสิ่งที่กระทำต่ออดีตคนรัก พี่เกมกลับเถอะค่ะ พิมพ์อยากนอนพัก เมื่อยเท้าไปหมดแล้วเนี่ย หญิงเจ้ามัญญาพูดจบ ก็กอดเอวเกมจนแน่น สินีจึงเมินหน้าหันไปมองทางอื่น เธอซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ให้มิด ก้อยเห็นเหตุการณ์โดยตลอด รู้ว่าพิมพ์เป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจที่สุด ในวันงาน ดาราใหญ่พากันมาเพื่อรับรางวัล แต่ละคนแต่งตัวสวยหล่อให้กองทัพนักข่าวถ่ายรูป สินีสวยเด่นด้วยชุดสีแดง ตัดกับสร้อยเพชรที่ทอประกายวูบวาบ เมื่อกระทบกับแสงไฟ รองเท้าส้นสูงสีดำ ช่วยเสริมให้หญิงสาวโดดเด่นยิ่งขึ้น นางสินีเด่นกับเราได้ไงนะ พิมพ์ไม่พอใจเมื่อรู้ว่าสวมเดรสสีเทาที่ไม่ได้โชว์ความงามของสรีระ อีกทั้งไร้เครื่องประดับ ทั้งที่เธอชื่อดังกว่า ที่ก้อย ทำไมเอาชุดสีเทาที่ออกแบบเหมือนเจ้าป้าให้พิมพ์ใส่ล่ะ เครื่องประดับก็ไม่มีสักชิ้น พิมพ์ใส่อารมณ์กับก้อยที่วุ่นอยู่กับการจัดคิวดารา ออกกันนายเห็นว่าเหมาะกับพิมพ์แล้ว เธอสวย โดดเด่น ใส่อะไรก็สวย อย่าคิดมากนะ ไม่จริง สีเทามันจะสวยได้ไง เพชรสักเม็ดก็ไม่มี พิมพ์ไม่เดิน ถ้าไม่ให้สวมเดรสสีแดงของนางซินีนั่น ไม่ได้นะ เพราะชุดนั้นเหมาะกับซินี ก้อยรีบห้าม เมื่อเห็นพิมพ์ทำท่าจะเข้าไปหาซินี ที่โพสท่าให้นักข่าวถ่ายรูป พี่ลำเอียง ซินีมาทางนี้ พี่ก้อยจะคุยด้วย จู่ๆพิมพ์เข้าไปดึงแขนซินี ขณะที่นักข่าวกำลังสัมภาษณ์ ทุกคนพากันงง มองพิมพ์ที่แสดงกิริยาไร้มารยาท มีอะไรคะพี่ก้อย ซินีถามก้อยที่ทำหน้าอีหลักอีเหลือ ก้อยยังไม่พูดอะไร พิมพ์ก็ดึงแขนเธอเข้าไปในห้องแต่งตัว แล้วทำท่าจะถอดเดรสตัวสวยออกจากร่างของหญิงสาว ว้ายพิมพ์ เธอจะทำอะไรน่ะ ฉันจะใส่ชุดนี้ถอดออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ เธอบ้าไปแล้ว พี่ก้อย พี่ก้อยคะช่วยซินีด้วยค่ะ ซินีร้องขอความช่วยเหลือจากก้อยที่ยังคงตะลึงต่อการกระทำที่หยาบช้า และทำให้ศีรษะของซินีกระแทกกับประตูเต็มแรง โอ้ เลือดไหลออกมาจนถึงหน้าผาก ทุกคนที่อยู่ในห้องพากันตกใจ พิมพ์เองก็เช่นกัน ช็อกไปชั่วครู่กับการกระทำที่ไร้สติของตัวเอง พิมพ์ทำไมถึงเลวอย่างนี้นะ ก้อยต่อว่าพิมพ์ด้วยความโกรธ คนอื่นๆต่างพากันฮือเข้ามาด้วยความเกลียดชัง เธอมันนางมารร้าย แย่งคนรักของเขาแล้ว ยังจะทำร้ายเขาอีก คนแบบนี้ไม่สมควรมีที่ยืนในสังคม เลว เลว ทุกคนรุมประณามพิมพ์ด้วยความเกลียดชัง นักข่าวที่เห็นเหตุการณ์ก็พากันเข้ามาถ่ายรูป และก็ไลฟ์สดออกไป พิมพ์กลายเป็นนางมารร้ายไปในทันที เธอเห็นภาพของตัวเอง เผยแพร่ออกไปถึงกับทนไม่ได้ ที่ทุกคนเกลียดชัง หญิงสาววิ่งไปที่พรมแดง แล้วกระชากปืนออกมาจากเอวเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่ง เฮ้ย อะไร อย่านะครับ ทุกคนร้องห้าม เมื่อพิมพ์เอาปืนจ่อลงไป คนเลวอย่างฉันก็ไม่สมควรมีชีวิต พิมพ์พูดจบพร้อมกับยิ้ม แต่เป็นยิ้มที่ทุกคนเห็นแล้ว รู้สึกสยองที่สุด พิมพ์ อย่าทำอย่างนี้นะ เธอต้องยอมรับต่อการกระทำของตัวเอง แต่ไม่ใช่ตัดสินตัวเองด้วยวิธีนี้ สินีเข้ามาพูดโน้มน้าว ไม่ให้พิมพ์ทำร้ายตัวเอง แต่พิมพ์กลับวาดปลายกระบอกปืน มาที่เธอแทน ทุกคนพากันถอยกรูด ร้องวีดว้ายด้วยความกลัว สินีอย่ามายุ่ง ไม่อย่างนั้นเธอนั่นแหละจะเสียชีวิตแทนฉัน โอ๊ย ไม่ อย่านะ สินีวิ่งเข้าไปหลบข้างหลังประตู และมองออกไป ก็เห็นพิมพ์กำลังทำร้ายตัวเอง เสียงห้ามดังขึ้น พร้อมกับเสียงปืนดังสนั่น พิมพ์ล้มลง นอนตาเหลือก เลือดไหลลงไปที่พรมแดง จนเป็นวงกว้าง นักข่าวพากันถ่ายรูป และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เรียกรถพยาบาล พิมพ์สิ้นชีวิตคาที่ไม่มีใครช่วยเธอได้ และเป็นข่าวดังติดต่อกันหลายวัน เจนพบเด็กทำความสะอาดจากร้านซักรีดแห่งหนึ่ง ทำจมูกฟุดฟิตเมื่อได้กลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้ง หลังจากคลี่พรมแดงออกจากกัน เถ้าแก่ร้านให้เขาเอาพรมลงจากรถแล้วนำมาทำความสะอาดให้เสร็จก่อนที่จะสว่าง โดยให้เงินพิเศษเป็นจำนวนมากจนเขาพอใจ ทำไมมันเหม็นอย่างนี้วะ แล้วแดงๆนี่คืออะไร เลือดหรือเปล่า เจนพบเอาไฟฉายส่องดู ก็เห็นรอยแดงๆติดอยู่บนพรม เขาคิดว่ามันคงเป็นเลือด และกลิ่นดังกล่าวก็มาจากตรงนี้นี่เอง เลือดใคร ชายหนุ่มสงสัยว่าคือเลือดใคร ทำไมถึงออกมามากอย่างนี้ และคิดว่าเจ้าของเลือดอาจจะตายไปแล้วก็ได้ แต่เจนพบไม่คิดอะไรมาก จึงดำเนินการทำความสะอาดทันที ขณะที่เขาเอาอุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดออกมาวางอยู่นั้น จู่ๆเสียงหมาก็หอนดังข้างตัว อ้าวหมามันมาหอนทำไมวะ ฉันหลอนนะโว้ย เจนภพกลัวกับบรรยากาศที่มีเสียงหมาหอนชวนขนลุก เขาหันซ้ายแลขวาอยู่ครู่หนึ่ง จึงมองพรมแดงที่ทอดยาวออกไป เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เจนภพอุทานเสียงหลง เมื่อเห็นผู้หญิงเรือนร่างสูงโปร่ง สัดส่วนสวยงาม เธอสวมเดรสสีเทา ใบหน้าเศร้า หญิงสาวยืนอยู่ส่วนปลายสุดของพรม และค่อยๆเดินเข้ามา เจนภพอ้าปากค้างกับภาพที่เห็น เพราะตอนนั้นไฟดับ จะมีแค่เพียงแสงสว่างจากดวงจันทร์เท่านั้น ซึ่งมันก็เป็นแค่เพียงสลัวสลัวหญิงคนนั้นเดินเหมือนภาพ slow motion เธอก้าวช้าๆ โดยเท้าไม่แตะพื้น จนเจนภพถึงกับอ้าปากค้าง เพราะกลัวจนจับใจ หมาเจ้ากรรมยังคงก่งคอหอน แล้วเดินเข้ามาใกล้ๆ กับผู้หญิงคนนั้นที่เดินใกล้เจนภพเข้ามาทุกทีกลิ่นคาวเลือดยังคงคละคลุ้ง ซึ่งมันคาวจนแทบจะอาเจียน แต่เจนภพพูดไม่ออก นอกจากมองและอ้าปากค้าง เมื่อเธอเข้ามาใกล้ แล้วยิ้มให้ ความเศร้าปรากฏในดวงตาคู่นั้น และเธอก็หมุนตัวเดินห่างออกไป แต่กลิ่นเหม็นเน่ายังคงโชยตลอด เธอเป็นใคร คุณครับ เดินบนพรมทำไมครับ ผมจะทำความสะอาดครับ เขาบอกแก่หญิงสาวเดรสสีเทาที่เดินห่างออกไปทุกที แต่ไม่มีเสียงตอบ นอกจากสายลมที่พัดอื้ออึง ฉันสวยไหม หญิงสาวถามพลาง เคลื่อนไหวร่างเข้ามาใกล้ๆ เหมือนว่าเธอเหาะได้ เจนภพสะดุ้ง เขาทำอะไรไม่ถูก นอกจากจ้องด้วยความกลัว สวยครับ สวย ทำไมไม่มีใครรักฉัน หญิงสาวกรีดเสียงก้อง ลมพัดแรงขึ้น ผมของเธอฟูกระจาย ใบหน้าบิดเบี้ยวอย่างน่ากลัว และในมือของเธอถืออะไรบางอย่าง เจนภพถอยกรูดด้วยความกลัวสุดขีด คุณเป็นใคร แล้วจะทำอะไรผม ฉันเป็นคนที่เดินพรมแดง ทุกคนจะต้องมอง ฉันจะต้องเด่นกว่าใคร ผมกลัวแล้วครับ เจนภพพูดปากคอสั่น เพราะผู้หญิงที่เห็นว่าสวย บัดนี้น่ากลัวจนไม่กล้าเข้าใกล้ แต่เธอกลับลอยตัวเข้ามาหา แล้วก้มใบหน้าซีดขาว เข้ามาจนใกล้ เกือบจะชิดกับเขา อย่ากลัว ฉันสวยเด่นกว่าใคร หญิงสาวพูดพลาง เลื่อนตัวยืนตรงหน้า แล้วหัวเราะ จากนั้นก็ร้องไห้ในเวลาเดียวกัน และแล้วเธอถลึงตาเข้าใส่ ชายหนุ่มกลัวจนตัวสั่น รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คงเป็นคนบ้า คุณสวยที่สุดเลยครับ ไม่จริง คุณโกหกฉัน เจนภพสะดุ้ง เมื่อเธอตะโกนเสียงดัง แล้วยกมือบีบคอเจนภพจนเขาแทบหายใจไม่ออก วินาทีนั้น ชายหนุ่มรู้ว่าเธอไม่ใช่คน อย่าทำผม <laughs> ฉันมันเป็นคนที่สังคมเกลียดชัง ทุกคนเกลียดฉัน และไม่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปใช่ไหม พลันเธอจ่อปืนลงที่ขมับ เจนภพถึงกับตาเหลือก กลัวว่าเธอจะฆ่าตัวตาย อย่า อย่า อย่าทำอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่ทันแล้ว เธอคนนั้นยิงตัวเองแล้วล้มลง เลือดจึงออกมาเปื้อนพรมแดง ทับรอยที่เขาเห็นพอดี เมื่อเจนภพหายจากการตกตะลึง และเขาชะโงกหน้าเข้าไปดู เฮ้ย ผีหลอก เจนภพร้องลั่น เมื่อเธอคนนั้นลืมตาขึ้น โดยมีแต่ตาขาว ซึ่งเป็นภาพสยดสยองที่สุด เสียงหัวเราะยันยาน บ่งบอกว่าเธอไม่ใช่คน จะไปไหน ช่วยฉันด้วย ไม่ ไม่เอาแล้ว ผีหลอก เจนภพร้องสุดเสียง แล้ววิ่งสุดชีวิต ทว่าเท้าสะดุดกับขอบพรม จนล้มลงทับผีสาวที่กอดรัดตัวเขาเอาไว้จนแน่น เจนภพดิ้นสุดแรงเพื่อให้หลุดพ้นจากอ้อมกอดผี กระทั่งสะบัดเต็มที่จนร่างกระเด็นออกมา เขาเจ็บหัวไหล่จนต้องลืมตา อ้าว เราฝันไปนี่หว่า เจนภพรู้ว่าฝัน เมื่อดิ้นตกจากโซฟา แล้วลงไปกองกับพรมที่มีรอยเลือดและกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้ง ชายหนุ่มรีบลุกขึ้น แล้วก็ยกมือไหว้ อย่าหลอกผมเลยครับ และผมจะทำบุญกรวดน้ำไปให้นะ ทันทีที่เขาพูดจบ เสียงหมาหอนดังขึ้น จนชายหนุ่มขนลุก ไม่กล้าที่จะทำความสะอาดพรมแดง เขายอมถูกด่า ดีกว่าโดนผีหลอก จนหัวโกรน